สวัสดีค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มาแล้วจ้า วันนี้พามาดู พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า วิวยามเย็นค่ะ เงียบสงบจังเลย ดีมาก นี่ค่ะ พาเพื่อนๆ มาชมไร่เนาะค่ะ ไร่สวนนะคะ คือตัดอ้อยกู้มันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ อากาศยามเย็นนะคะ ของชาวไร่ชาวสวนนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ยามเย็น เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ